วันนี้ในเมืองฝนตกนะคะ ตก จะพาเข้ามา ดูห้องสมุด ที่ในเมืองอาร์ชเวิร์ดนะคะ ในหลายๆที่จะไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าที่นี่ขวัญเคยเข้ามา ในเมืองบางเมืองก็จะเป็นที่เล็กๆนะคะ ว่าที่นี่จะใหญ่หน่อย อาจจะไม่ใหญ่เท่าที่เมืองใหญ่ๆที่อื่นแต่ว่าพามาดูห้องสมุดที่อังกฤษนะคะ ทางเข้า อู้ยฝนตก เรารีบเข้าไปดีกว่า ถึงแล้ว โอ้ เกือบโดนแล้วนะคะ นี่คือห้องสมุดที่ ถ้าใครมี บัตรห้องสมุดที่เคนเขาจะใช้ได้ไปทั่วแถวเคนเลยนะคะ จะมีหลายๆชั้นมากขวัญเคย ตอนที่ขวัญมาอยู่ที่นี่ขวัญเคยมาเรียนภาษาที่นี่ด้วย แล้วเขามีพวกคอมพิวเตอร์ให้พวกเราใช้ได้ฟรี แต่พวกเราต้องมีบัตรlibrary สามารถเข้าไปยืม หนังสือต่างๆได้นะคะ มีหนังสือเยอะมากมายเลย แต่ก็ นี่คือเป็นตู้ที่จะให้เรา กดยืม อย่างเช่น เนี่ยค่ะ เป็นพวก Account พวกบัญชีของเรา จ่ายค่าถ้าเรา กลับ ถ้าเราส่งหนังสือช้าไปนะคะ เราก็สามารถจ่ายได้ แล้วก็ไอช่องนี้คือการ ช่องคืน หนังสือที่เรายืมไป สะดวกเลยนะคะ เห็นไหม พอกดไปแล้วเราก็ใส่ช่องนี้เนาะ ขวัญชอบห้องสมุดที่นี่นะคะ เวลามาเที่ยวที่ในเมืองนี้ เวลาไปซื้อของที่ shopping mall ที่ outlet ก็จะ แวะมาห้องสมุดนี้ก็เงียบสงบดีนะคะ บางทีเราก็อาจจะทำเสียงอะไร ดังๆไม่ได้ แต่เราสามารถนั่งอ่านหนังสือที่นี่ได้ ถ้าอากาศไม่ดีหรือว่าเราสามารถ ที่จะมา study ที่นี่ได้ แล้วก็จะพาเด็กๆมาเที่ยวที่นี่ก็ได้นะคะ แล้วมีหนังสืออะไรที่แบบว่าเป็น novel หรือว่าเป็นอะไรหลายๆที่เยอะแยะมากเลย เนี่ยค่ะ และที่นี่ก็เป็น ที่สำหรับให้เด็กมาเล่น ถ้าเขาไม่ได้ไปโรงเรียนอะไรอะค่ะ พามาได้ มีหนังสือสำหรับเด็กๆเยอะแยะเลย คนไหนที่ชอบหนังสือเหมือนขวัญนะคะ มีหนังสืออะไร ดีๆแนะนำ ช่วยแนะนำมาด้วยนะคะ ขวัญเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ได้เชื้อมาจากแม่ แล้วนี่ก็คือแบบบอร์ดที่เขา มีข่าวว่ามีอะไรแถวๆนี้ ใครมีเด็กน้อยๆพามาเล่นได้เนอะ เข้ามาได้ฟรีนะคะ free of charge เมืองอาชเวิร์ธ แต่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวนี้เป็นรูปภาพเก่าๆ เหมือนเป็น memory สำหรับของ ตำรวจหญิงคนนี้นะคะ เขาก็ทำเป็น รูป ผีเสื้อมาติด เป็นที่ระลึกและให้เกียรติ สถานที่ที่เขาให้ข้อมูลอย่างนี้เราก็อาจจะได้รู้บางที่ แล้วก็ไปค้นดูเว็บไซต์เขาได้ต่ออย่างเงี้ยค่ะ หลายๆเมืองในประเทศอังกฤษจะมี นี่ Tourist Information หรือว่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเหมือนคล้ายๆกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยบ้านเรา <laughs> บอกว่ามีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง โอ้นี่เลย คราวหน้าขวัญจะพาไปเที่ยวที่นี่นะคะ Leeds Castle เอาไปด้วยเลย มีเยอะแยะเลยนะคะ ขึ้นไปข้างบนนี้ก็จะเป็นชั้นเรียนหนังสือนะคะ เขาจะมีโปรแกรมสอนการเรียนแบบคลาสของเหมือนกับ การศึกษาผู้ใหญ่ ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็น ศูนย์การเรียนแล้วก็จะมีห้องเรียนต่างๆ คอมพิวเตอร์มันเรียนภาษาอังกฤษ เรียนคอมพิวเตอร์เรียนอะไรหลายๆอย่างค่ะ ต้องเข้าไปในเว็บไซต์ไปดูได้ ใช่ยังไง คลิปวิดีโอนี้ฝากแค่นี้กันนะคะ โอกาสหน้ามา ใหม่นะคะ